ตัวบ้านเขาจะออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกนะครับ
พื้นที่ตรงนี้มันสามารถเพิ่มเป็นที่จอดรถได้
เข้ามาจอดได้
ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้ที่เราชอบก็คือว่าเขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อเราสามารถต่อเติมเองได้
ครับ หรือถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุอยากได้เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ต้องขึ้นลงบันได พื้นที่ภายในเนี่ยก็สามารถวางเตียง แล้วก็สามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้ครับ The Sneak วันนี้นะครับ ผมกับพี่ดาพาเพื่อนๆทุกคนมาชมจุดเด่นของโครงการเพฟ รังสิต-วิภาวดีจาก SC ASSET ครับ โครงการนี้นะครับเขาตั้งอยู่บนถนนสาธารณะที่ติดกับถนนรังสิตนครนายกในช่วงคลอง
ค่ะ
3 จุดสังเกตง่ายๆก็คือใกล้กับ Tara Avenue รังสิตคลอง 3 ครับ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ โครงการนี้เองเนี่ยเป็นโครงการแรกในแบรนด์เพฟค่ะ ที่เขามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ขึ้นมานะคะ ฟังก์ชันนี้ค่ะจะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้บ้านเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้ จะเพิ่มเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ชั้นล่างก็ได้
อ่า
หรือว่าจะเพิ่มเป็นที่จอดรถคันเล็กๆคันที่ 3 ของบ้านก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ดีเลยครับ
ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5.99 ล้านบาท ของจริงจะเป็นยังไงตามพวกเรา2คนไป sneak กันค่ะ
ไปครับ จุดเด่นแรกนะครับของโครงการนี้ที่เราสองคนจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งครับ
ค่ะ
เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ในโซนรังสิตนครนายก
อืม
ซึ่งต้องเรียกว่าโซนนี้เนี่ยเขาเป็นโซนยอดนิยมของโครงการแนวราบอยู่แล้วเนาะ
อืม
มีให้เห็นกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดหรือว่าทาวน์โฮมนะครับถามว่าทำไมทำเลนี้ถึงฮิตกัน
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับเขาเป็นทำเลที่รองรับการขยายตัวของตัวเมืองชั้นใน
อืม อืม
2ก็คือเป็นทำเลที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของปริมณฑลก่อนที่จะเข้าไปยังตัวเมืองชั้นในกรุงเทพนั่นเอง
ค่ะ
จึงเกิดเป็นโหนดขนาดใหญ่นะครับที่เราเรียกว่ารังสิต โดยในปัจจุบันเนี่ยก็มี infrastructure ค่อนข้างเยอะแล้วก็ครบ
อืม
จะมีทั้งทางด่วน รถไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า หรือ avenue ต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าของกินของใช้เนี่ยหาง่ายมากๆ ทำเลนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในทำเลที่เหมาะกับการเป็นทำเลที่อยู่อาศัยทีเดียวครับ
ใช่ อย่างที่ป๊าบอกไปนะคะว่ามันมีโครงการเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็ยิ่งบ้านเดี่ยวเนี่ยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะป๊าซึ่งพอเราลองปักหมุดหลายๆโครงการแล้วเนี่ยเราก็พอจับโซนนิ่งได้ว่าจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด3โซนด้วยกันค่ะ
ครับ อืม ครับ อ่า
โซนแรกเลยเนี่ยเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่อิงกับถนนพหลโยธิน
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะอยู่ด้านบนของฟิวเจอร์พาร์คนั่นแหละ
อืม
อันเนี้ยข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะเดินทางแบบเข้าตัวเมืองได้ง่ายผ่านดอนเมืองโทเวก็ได้วิภาวดีรังสิตก็ได้นะคะ
ครับ ครับผม
ส่วนโซนที่2นะคะก็คือจะเป็นโครงการบ้านที่อยู่ตามถนนรองรังสิตนครนายกหรือว่าตามคลองต่างๆใช่คือโครงการแบบนี้จะมีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าแน่นอนนะคะว่า
หรือพวกคลองต่างๆครับ อืม
ด้วยความที่มันมีโครงการให้เลือกเยอะอะก็คือจำนวนหมู่บ้านเยอะรถมันก็จะเยอะตามการเดินทางเนี่ยที่จะไปสู่ถนนรังสิตนครนายกเนี่ยอาจจะต้องเผื่อเวลาเอาไว้ประมาณสัก
ครับ ครับ ครับผม
10-15 นาทีค่ะ
ครับผม
อย่างโครงการนี้เองนะคะ ก็นับว่าเป็นโครงการบ้านที่อยู่ตาม category คือโซนที่ 2 นั่นแหละแต่ว่าความต่างก็คือว่าถนนเนี่ยคือเขาจะไม่ได้อยู่ตามถนนในคลอง
อืม ครับผม
มันจะเป็นถนนสาธารณะที่ทาง SC ASSET เนี่ยทำขึ้นมา
อ่า ที่เราอยู่กันตรงนี้เลย
ใช่อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ซึ่งถนนนี้นะคะ เขาจะมีความกว้างอยู่ที่ 10 เมตร การสัญจรเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกเลย
อ่า ครับแล้วด้านข้างก็จะมีแนวต้นไม้เขาปลูกไว้ให้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยดาก็เลยมองว่ามันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าพอมันไม่ได้อยู่ตามถนนในคลองอ่ะที่แบบมีจำนวนหมู่บ้านค่อนข้างเยอะอ่ะการเดินทางเราอาจจะไม่ต้องเผื่อเวลาถึง
ครับ อืม
10-15 นาทีก็ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้แบบความเงียบสงบอ่ะที่มันแตกต่างจากบ้านในตามคลองต่างๆ
ครับผม อืม
แล้วก็บ้านที่อยู่ติดกับถนนใหญ่ และโซนสุดท้ายนะคะก็คือบ้านที่อยู่ติดกับถนนรังสิตนครนายกเลย อันเนี้ยข้อดีก็คือการเดินทางอาจจะค่อนข้างง่ายไม่เสียเวลาใช่ไหมคะแต่ว่าต้องบอกว่าโครงการอ่ะที่อยู่ติดกับถนนใหญ่อย่างเงี้ยมันหาได้ค่อนข้างยากละถ้าเราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อยู่ตามคลองสี่ขึ้นไป
อ่า ครับ อืม ครับ อย่างตำแหน่งของโครงการนี้นะครับเขาจะอยู่ในโซนที่เรียกว่าช่วงคลอง 3
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ระหว่างทางด่วนดอนเมืองโทเวแล้วก็ทางด่วนกาญจนาภิเษก
ค่ะ
ทำให้เราสามารถเลือกใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลย เดินทางได้สะดวกครับ
อืม
และตรงนี้เองนะครับก็มีของกินให้เลือกเยอะมาก มี community mall ใกล้ๆ ทั้ง Tara Avenue มาร์เก็ตวิลเลจและเทสโก้โลตัสครับ แบบบ้านของที่นี่นะครับเขาเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่มีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ โดยจะรองรับตั้งแต่ 3-5 ห้องนอน
อืม
ในพื้นที่ใช้สอย 201-229 ตารางเมตรครับ ตัวบ้านเขาจะออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะใช้โทนสีที่ค่อนข้างอบอุ่น เราจะเห็นจั่วของตัวบ้านเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีเส้นสายที่ช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวบ้าน ซึ่งแบบบ้านทั้งหมดทั้ง 3 แบบเนี่ยจะเป็นบ้านหน้ากว้างทั้งหมดเลยทำให้สามารถรับช่องแสงทางฝั่งหน้าบ้านและหลังบ้านได้เยอะครับ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนที่ผมชอบเนี่ยคือฟังก์ชันใหม่ที่มาพร้อมแบบบ้านใหม่ของที่นี่ครับ ก็คือฟังก์ชัน
อืม
semi outdoor ด้านข้าง
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เราจะพบในบ้านที่เป็นแบบบ้านเริ่มต้นก็คือแบบบ้านไอริสนะครับ แล้วก็แบบบ้านที่
ค่ะ
2 ก็คือแบบบ้านลาเวนเดอร์นั่นเอง
ค่ะ
ผมมองว่าฟังก์ชันพื้นที่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะครับ
ค่ะ
เราสามารถทำเป็นพื้นที่ outdoor ก็ได้ หรือว่าจะกั้นห้องเพิ่มเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็ได้ครับ
อืม อีกอย่างหนึ่งนะคะแบบบ้านของที่นี่ทุกหลังเนี่ยคือเขาจะใช้ไฟแบบ3เฟสซึ่ง 3เฟสเนี่ยมันมีข้อดีก็คือเราสามารถใช้ไฟโหลดเยอะๆได้ก็จะตอบโจทย์กับคนที่แบบต้องการจะใช้รถ
ครับ อ่า ครับ
EV หรือว่ารถพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะเขาเนี่ยจะมีการเดิน
ห้ารถ ครับผม
junction เอาไว้สำหรับการติดตั้ง
อืม
EV Charger ไว้เลยเราไม่ต้องมาเสียเวลานะคะเดินท่อเพิ่มและแบบบ้านที่เราสองคนจะพาทุกคนไปดูกันนะคะชื่อว่าแบบบ้านลาเวนเดอร์ค่ะเป็นบ้านไซส์กลางของที่นี่ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่
อืม ดีเลยครับ ครับ อืม
6.49 ล้านบาทจะมีขนาดที่ดินเริ่มต้นนะคะ
ครับผม
56 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 212 ตารางเมตรค่ะ
ครับ
แบบบ้านนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ
ครับ
2 ที่จอดรถ และฟังก์ชันภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไปเลยครับ เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ เราจะสังเกตว่าเปิดประตูปุ๊บได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ใช่
ตรงนี้เนี่ยที่นี่เขาจะให้ magnetic sensor นะครับที่ประตูและหน้าต่างทั้ง 2 ชั้นเลย นอกจากนั้นก็จะได้ smoke and heat detector มาให้ด้วยนะครับ ส่วนแบบบ้านใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาจะให้ digital door lock มาด้วยครับ ภายในตัวบ้านหลังนี้นะครับเข้ามาก็จะเห็นว่าจะเป็นพื้นที่ living room เนาะเข้ามาก็จะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นรับแขก พื้นที่การใช้งานเนี่ยเราจะเห็นว่าสามารถจัดได้ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน
กว้างนะอืม
กว้างเลยเพราะว่าโซฟาจะเห็นว่าตรงนี้ทำเป็นแนวยาวแบบสุดแนวก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะวางเป็นโซฟาตัว L ก็ได้แบบนี้เขาเลือกวางเป็นโซฟาอีกตัวหนึ่งแยก
อืม
จะวางเป็นโซฟาตัว
ใช่
L หรือเป็น sofa bed ก็ได้นะครับ มีพื้นที่ตรงกลางสำหรับวางโต๊ะกลางได้ แล้วก็ยังเหลือทางเดินตรงนี้ด้วย ถัดเข้ามาที่โถงตรงกลางของตัวบ้านนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่บ้านเป็นบ้านหน้ากว้างเนาะ
ใช่
ระยะลึกเนี่ยก็จะไม่เยอะมาก
ค่ะ
ทำให้หลังบ้านกับหน้าบ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะครับ แล้วก็ช่องแสงที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ภายในบ้านดูค่อนข้างโปร่ง
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือได้ช่องแสงขนาดใหญ่สองฝั่งตรงนี้นะครับ
อืมสองฝั่งเลยนะ
เขาไม่ได้ให้มาเป็นหน้าต่างนะพี่ดาเขาให้มาเป็นเหมือนประตูเลยทำให้แสงเนี่ยเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนพื้นที่โถงกลางบ้านตรงนี้นะครับด้วยลักษณะพื้นที่ที่เป็นแนวยาวเนี่ยเราก็สามารถเลือกจัดได้หลากหลายเลย
อืม
อย่างบ้านตัวอย่างนะครับเขาเลือกจัดเป็นโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับสี่ที่นั่ง
อืม
ถัดมาตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางของเล็กๆน้อยๆได้ ประกอบอาหารเบาๆได้นะครับตรงนี้ก็จะได้2ฟังก์ชันในพื้นที่เดียวเลย
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
แต่ก่อนจะเข้าไปฝั่งนู้นด้านครัวนะครับ ผมอยากพามาดูห้องนี้นิดนึง ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องเรียกว่าเป็นหนึ่งอีกห้องนอนชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม
พื้นภายในห้องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากกระเบื้องด้านนอกนะครับ เป็นพื้น SPC ลายไม้ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ความรู้สึกอบอุ่นยิ่งขึ้น
อืม
เหมาะกับการเป็นพื้นที่พักผ่อนนะครับ
ค่ะ
ภายในห้องเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าพื้นที่ช่องแสงภายในห้องเขาจะให้มาเยอะมาก 3 ฝั่งเลยนะครับ
ใช่สามฝั่งอืม
แล้วก็ช่องแสงที่ว่าเนี่ยก็ใหญ่มาทุกส่วนเลย
อืม
ไม่ได้เป็นหน้าต่างสักอันเลยนะครับ เป็นประตูทั้งหมดเลย
อืม
ทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยผมมองว่าเหมาะกับการทำเป็นพื้นที่ private studio ได้
ใช
อยากจัด่เป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดเป็นเหมือนห้องสำหรับตกแต่งดอกไม้
เวิร์กช็อปหรือว่าจัดดอกไม้ต่าง
ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเหมาะกับการที่ทำงานอะไรพวกนี้ เพราะเราได้ช่องแสงอย่างเต็มที่เนาะแสงธรรมชาติ
ๆค่ะ
หรือถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุจริงๆ อยากได้เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ต้องขึ้นลงบันได
อืม
พื้นที่ภายในเนี่ยก็สามารถวางเตียงแล้วก็สามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้ครับ
ค่ะมาต่อกันที่อีกโซนหนึ่งของบ้านกันบ้างค่ะโซนนี้เองเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันก็คือห้องน้ำชั้นล่างห้องน้ำห้องนี้นะคะคือเขาออกแบบให้มีพื้นที่อาบน้ำอยู่ด้วยซึ่งมันก็เหมาะเลยว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำเป็นห้องนอนชั้นล่างฝั่งนี้ใช่ไหมก็คือเราสามารถจะมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลยไม่ต้องขึ้นลงบันไดค่ะ
ครับผม อ่า ครับ อืม อืม ครับผม
อีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นห้องครัวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาออกแบบให้เป็นครัวปิดนั่นแหละคือมันจะมีประตูกั้นแต่ว่าบ้านตัวอย่างอ่ะคือเขาเปิดเอาไว้ให้มันดูโล่งๆนะคะ
อืม ครับ ครับผม
พอมันเป็นห้องครัวปิดแบบนี้นะคะเราก็สามารถทำอาหารได้เต็มที่ภายในห้องครัวเองนะคะคือเขาก็จัดฟังก์ชันมาให้ดูว่าเราสามารถที่จะ
ครับ
build in เป็นเคาน์เตอร์รูปตัว I แบบนี้ได้นะคะ
อืม
และจากห้องครัวนะคะก็จะเชื่อมออกไปยังฟังก์ชันที่เราบอกว่าสามารถยืดหยุ่นได้นั่นเอง
ครับ อ่าครับผม
ฟังก์ชันนี้นะคะบ้านมาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบ semi outdoor คือมีหลังคาคลุมนะทุกคนแต่ว่าจะไม่ได้มีการกั้นผนังเอาไว้ให้แบบนี้ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้ที่ดาชอบก็คือว่าเขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อเราสามารถ
ครับ อืม ครับ
ต่อเติมเองได้นะ
เพราะว่าโครงสร้างเขารองรับมาเลย
ใช่โครงสร้างเขาเนี่ยจะใช้เสาเข็มเท่าตัวบ้านดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการทรุดตัวในอนาคต
ครับ
แล้วก็ประหยัดงบประมาณในการต่อเติมเพิ่มไปด้วยค่ะ
ครับผม อืม
ก็เลยมองว่าใครที่มีรถยนต์หรือว่าแบบสะสมพวกจักรยาน
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ต่างๆอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยมันสามารถเพิ่มเป็นที่จอดรถได้ใช่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือทำเหมือนบ้านตัวอย่างเลย
เข้ามาจอดได้อ่าครับ อืม
ทำเป็นเหมือนกับห้องกระจกเนี่ยกั้นไว้แบบนี้ใช่เป็นสัดส่วน
ให้เป็นสัดส่วนครับ
อันเนี้ยเหมือนกับเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้
อ่า
คือพอมันเป็น indoor แล้วใช่ไหมจะติดแอร์อะไรอย่างเงี้ยง่ายเลย
ครับผม สบาย
ใช่เผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะได้เป็นอีกหนึ่งห้องนอน หรือว่าจะเป็นหนึ่งห้องเวิร์กช็อป working space ตรงเนี้ยทำได้ดีเลยค่ะแล้วก็ติดติดกันนะคะที่อยู่โซนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ลานซักล้างส่วนฝั่งหน้าบ้านเนี่ยจะอยู่ติดกับที่จอดรถค่ะ
อ่า ครับ อืมตรงนี้มีลาน ครับผม ครับผมขึ้นมาที่ชั้น2นะครับพื้นชั้น2เนี่ยจะเป็น SPC ลายไม้
ค่ะ
ส่วนฟังก์ชันนะครับเขาจะมีทั้งหมด3ห้องนอนโดยจะมีห้องนอนรองด้านข้างทางฝั่งด้านนี้นะครับ
อืม ค่ะ
2ห้องอย่างห้องนี้นะครับเขาวางเตียงขนาดประมาณ 3.5 ถึง 4 ฟุตทำให้เหลือพื้นที่ด้านข้างเนี่ยสามารถวางตู้เสื้อผ้าได้แล้วก็เป็นหน้าบานเปิดที่สามารถเปิดใช้งานได้สะดวกแต่ใครที่อยากนอนแบบเตียงใหญ่ๆเนาะแบบ5ฟุตจริงๆก็สามารถวางได้ครับแต่อาจจะต้องเหมาะกับการวางชนผนังด้านในนะครับจะได้เหลือพื้นที่สำหรับใช้งานอย่างอื่นด้านข้างตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกห้องนึงทางนี้อันนี้ทางโครงการเขาจัดให้ดูสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจัดเป็นห้องนอนตรงนี้ก็สามารถจัดเป็นห้องทำงานได้เพราะว่าทั้งสองห้องนี้เนี่ยเขาจะได้ช่องแสงสองฝั่งด้านข้างมาให้นะครับทำให้แสงภายในห้องเนี่ยค่อนข้างเพียงพอต่อการทำงานเลยโดยทั้งสองห้องนี้นะครับเขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลางตรงนี้ภายในเนี่ยก็จะได้ช่องแสงแล้วก็ส่วนอาบน้ำเขาจะทำพื้นลดระดับมาให้เรียบร้อยเลยครับ
มาต่อกันที่ห้อง Master Bedroom นะคะ ต้องบอกว่าห้องนอนที่นี่ค่ะ คือเขาค่อนข้างเน้นให้ความสำคัญสำหรับห้องนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่านอกจากจะได้ขนาดใหญ่แล้วเนี่ยมันยังสามารถจัดฟังก์ชันได้ค่อนข้างหลากหลายด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
เริ่มแรกนะคะ ก็คือเป็นโซนพื้นที่เตียงนอนก่อน
อืม
โซนนี้ค่ะ คือเราสามารถวางเตียงไซส์ 6 ฟุตได้เต็มที่เลย
ครับ
แล้วก็ยังเหลือพื้นที่รอบข้างนะคะ ให้เดินได้โดยรอบบริเวณด้านหน้าของบ้านเนี่ยก็จะมีเป็นระเบียงส่วนตัวนะคะ
ครับ
เป็นลักษณะระเบียงแนวยาวให้แบบออกไปสูดอากาศกันได้
อืม ครับผม
ถัดมานะคะก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อยู่ภายในห้องนอนใหญ่เลยนะคะทุกคน
ครับผม อืม
ซึ่งพอมันอยู่ในภายในห้องนอนใหญ่แล้วมันก็ได้ความ private มากขึ้น
ครับ
อยากจะแบบมานั่งอ่านหนังสือหรือว่าดูทีวีส่วนตัวตรงนี้ก็ได้นะคะ
ครับผม
ส่วนด้านหลังเองนะคะก็จะเป็นมุมแต่งตัวค่ะ ซึ่งเราสามารถจัดเป็น walk-in closet ให้มันเป็นสัดส่วนได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ติดกันเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำภายในห้อง master bedroom มีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ
ครับผม ตามสไตล์ของ SC ASSET แล้วนะครับ หลาย ๆ โครงการเนี่ยเขาจะได้ inspiration มาจากเมืองต่าง ๆ ในโลก
อืม
ที่มีรูปแบบของการออกแบบที่ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนครับ อย่างโครงการนี้นะครับเขาก็ได้แนวคิดในการออกแบบมาจากเมืองโพรวองซ์
อืม
ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสครับ
ค่ะ
เมืองนี้เขาจะโดดเด่นในเรื่องของการปลูกทุ่งลาเวนเดอร์พี่ดา
อ
แล้วก็เอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมเขาเนี่ยเขาจะไปสกัดหินจากภูเขาที่เป็นหินสีขาวสีครีมนะครับ
ืม อืม ค่ะ
มาตกแต่งแนวผนังแนวอาคารครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาก็ใช้รูปแบบในการออกแบบเนี้ยมาใช้ในการออกแบบเช่นกัน เราจะเห็นได้ตั้งแต่ซุ้มประตูโครงการด้านหน้านะครับ อาคารคลับเฮาส์ด้านหลังเรา แล้วก็สวนส่วนกลางในอนาคตครับ
อย่างที่เรารู้คอนเซปต์กันไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของโครงการกันบ้างค่ะโครงการนี้เองนะคะ
ครับ อ่า
คือเขาสร้างอยู่บนพื้นที่ดินประมาณสัก 52 ไร่กว่าๆค่ะ
ครับ
มีจำนวนยูนิตนะคะอยู่ที่ 225 ยูนิต ก็ถือว่าเป็นโครงการขนาดกลางไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ
ไม่ใหญ่มาก
ต้องบอกว่าการวางผังของเขานะคะบริเวณตำแหน่งหน้าบ้านเนี่ยคือเขาจะเลือกในทิศของทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้เท่านั้นเลย
ครับ อ่า
ดังนั้นแล้วเนี่ยดาวมองว่าการออกแบบเขาค่อนข้างจะเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศบ้านเรา เพราะว่าอย่างทิศเหนือเองนะคะ
ใช่เลยครับ
จะไม่โดนแดดในช่วงบ่าย
อืม
แต่ว่าทิศใต้เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของลมที่พัดผ่านหน้าบ้านได้ดีค่ะ
ครับผม
อย่างตำแหน่งของ Clubhouse เองนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็คือเขาจะอยู่ใกล้ๆกับซุ้มทางเข้าโครงการเลย
ครับผม
ข้อดีก็คือว่ามันทำให้บรรยากาศบริเวณหน้าโครงการเนี่ยมันดูแบบ
อืม
OR ดูน่าใช้งานใช่ไหมคะ
อ่า
ดูน่าอยู่มากขึ้น
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เอาไว้รับรองแขกเองก็ได้นะคะ
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่เรามองว่าน่าสนใจของการออกแบบ Facility ของที่นี่นะคะ ก็คือการที่เขาทำอาคาร Clubhouse ถึง 2 อาคารด้วยกันไม่ค่อยจะได้เห็นในโครงการอื่นๆเท่าไหร่นะคะเพราะเขามีการแบ่งการใช้งานของอาคาร
อ่า ครับ
Clubhouse เนี่ยชัดเจนเลยอย่างอาคารแรกนะคะที่อยู่ใกล้กับซุ้มโครงการเลยนะคะ
อ่า ครับ
คือเขาตั้งใจออกแบบให้พื้นที่ตรงนี้มันมีความ privacy private มากขึ้น อย่างชั้นล่างตอนนี้เป็น sales gallery ก็จริงใช่ไหมคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะปรับออกมาเป็นรูปแบบของ
ครับ
ล็อบบี้แล้วก็ co-working space เป็นเหมือนพื้นที่ที่เราสามารถมานั่งคุยงานก็ได้
อืม
หรือว่าจะมานั่งอ่านหนังสือชิลๆก็ได้ค่ะ
ครับผม จะได้เงียบๆหน่อย
ใช่ แต่ว่าชั้นบนเองนะคะ จะแบ่งเป็นโซน meeting room เนี่ย2โซนด้วยกัน
ครับ
โซนแรกเนี่ยจะเป็นโซนที่ค่อนข้าง relax เลย
อ่า
มานั่งทำงาน joy ๆได้
สบาย
ใช่ มีโปรเจคเตอร์เอาไว้ให้แต่ว่าอีกโซนหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้อง
ๆครับผม
meeting room ที่ค่อนข้าง private จริงจังขึ้นมาค่ะ
อ่าจริงจังหน่อย
เพราะว่าเขาจะทำเป็นห้องปิดแล้วก็เป็นโต๊ะยาวๆนะคะอันนี้เราก็สามารถนัดเพื่อนที่ทำงานหรือว่านัดคุยธุรกิจกันได้ค่ะ
ครับผม ครับ
และอาคารนี้นะคะก็จะเป็นอาคาร Clubhouse หลักของโครงการค่ะ
ครับ
ซึ่งพื้นที่แรกเนี่ยก็คือพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้เนี่ยแหละบรรยากาศอะค่อนข้างดีเลย
ครับผม อืม
คือเขาออกแบบมาให้เป็นรูปแบบ semi outdoor ตรงนี้ลมพัดผ่านได้ดีนะคะใช่ชิลมาก
ครับ ชิลเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถกันแดดกันฝนได้เต็มที่นะคะ
ใช่ครับ
ด้านข้างเนี่ยจะมีเป็นสระว่ายน้ำขนาดอาจจะอยู่ที่ 21 คูณ 5 เมตร รวมสระเด็กไว้แล้วนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยน่าจะชิลเพราะว่ามานั่งทำงานหรือว่านั่งเล่นมือถืออ่านหนังสือน้องๆก็ว่ายน้ำตรงนี้ได้
ครับผม อืม น้องๆก็ว่ายอยู่แถวนี้ ครับผม
แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งสำหรับน้องๆนะคะ ก็คือด้านหลังของเราจะเป็นห้อง Kids Club ค่ะอันนี้จะเป็นห้องเด็กเล่นแบบ
ครับ
indoor ละ มีบ้านบอลมีมุมของเล่นต่างๆค่ะ
ครับผมส่วนที่ชั้น2นะครับจะมีห้องออกกำลังกายอีกจุดหนึ่งครับ
อืม
เราก็สามารถ weight training หรือว่าวิ่ง cardio ก็ได้รับวิวสระว่ายน้ำด้านล่างแล้วก็รถที่ผ่านไปมานะครับหรือถ้าเราเหนื่อยนะครับอยากสูดอากาศเนี่ย
ค่ะ อืม
ด้านข้างก็มีส่วนของพื้นที่ rooftop ให้ออกไปนั่งเล่นกันได้ด้วยส่วนกลางของโครงการนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะครับในอนาคตเขาจะมีสวนแนวยาวด้านในโครงการอีกประมาณไร่หนึ่งเลยทุกคนภายในนะครับจะมี
ค่ะ ค่ะ
pavilion ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโบสถ์สำคัญของเมืองโพรวองครับและมีฟังก์ชันใช้งานอื่นๆเช่น bike lane basketball court สวนและสนามเด็กเล่นโดยสวนนี้นะครับจะมีระยะความยาวถึงประมาณ200กว่าเมตรเลยทุกคนทำให้ลูกบ้านรอบๆสามารถออกมาใช้งานได้ง่ายและทำให้จะมีบ้านที่ได้รับวิวสวนในโซนนี้อีกหลายแปลงเลยครับ และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของโครงการเพฟ รังสิต-วิภาวดีนะครับต้องขอบคุณทาง SC ASSET ที่ให้เราสองคนเข้ามารีวิวนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศจริงแล้วก็บ้านตัวอย่างได้เลยเขามีให้ดูครบทั้ง3แบบบ้านเลยครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ได้กับปาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง ThinkofLiving ของเราด้วยค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้รายการ The Sneak ดากับปาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ